รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น นางงามผิวสีคนแรกคว้ามงกุฎนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นคว้ามงกุฎนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เข้าประกวดผิวสีคนแรกที่ได้ครองตำแหน่งนี้ ขอแสดงความยินดีกับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นพิธีกรและนักแสดงชื่อดังที่สามารถคว้ามงกุฎเวทีการประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครองได้สำเร็จ ซึ่งรัศมีแขสวมบทเป็นคุณแม่ปูดำหรือ สรารัตน์รุ่มเรืองวงศ์นางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อีกทั้งยังได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นผู้เข้าประกวดผิวสีคนแรกที่สามารถคว้ามงกุฎบนเวทีแห่งนี้ ได้ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่ร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก โดยรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นได้โพสต์ข้อความระบุว่าการประกวดครั้งนี้ค่ะบอกเลยว่ายากมาก เพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากศูนย์หมด เพราะความเท่าเทียมในการประกวดที่ไม่ใช่แค่เพศแต่เป็นอาชีพ การงานอายุการศึกษาทุกคนสามารถเข้ามาประกวดได้โดยแทบไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย แขก็เริ่มจากศูนย์เหมือนนางงามท่านอื่นๆทำกิจกรรมของกองทานข้าวกองเก็บตัวซ้อมทุกอย่าง แม้ความน่ากลัวของกรรมการในห้องดำแขบอกเลยว่าไม่เคยตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนแขเครียดมาเป็นเดือนเดือน แล้วถามตัวเองว่ามาประกวดทำไมจนแขได้คำตอบว่าขมีฝันเหมือนกับใครหลายๆคนที่อยากเป็นนางงาม และเมื่อมีโอกาสแขอยากรู้ว่าถ้าแขได้ประกวดนางงามแขจะทำมันได้ไหม แขเต็มที่มากๆกับการประกวดในครั้งนี้ตั้งใจสุดๆเพื่อให้พลาดน้อยที่สุด และพยายามเป็นที่ปูดำให้ได้มากที่สุดตอนประกวดบนเวที และสิ่งที่แขได้มาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่ามงคือ มิตรภาพของครอบครัวนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ และมากกว่านั้นคือวันนี้พวกเราได้สานต่อเจตนารมณ์ของเวที ที่ต้องการเชิดชูเกียรติอันทรงคุณค่าของนางสาวเชียงใหม่ทุกๆท่านทั้งที่ยังมีชีวิตหรือจากไปแล้วก็ตาม